เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ T-Mobile กำลังเตรียมการเปลี่ยนแปลงให้ขึ้นยุคใหม่ การปลดเกษียณเครือข่าย LTE จะเป็นเรื่องสำคัญในปี สองพันยี่สิบแปด และมีผลกระทบต่อผู้ใช้งานทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกก่อนที่เราจะลงลึกลงเอยเข้าไปยังรายละเอียดของแผนนี้ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือคุณเคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากหรือไม่ การเปลี่ยนเครือข่ายจาก สี่ จี เป็น ห้า จี อาจจะดูเหมือนเรื่องง่ายๆ แต่มันมีผลกระทบต่อการใช้งานของเราเป็นอย่างมาก T-Mobile กำลังเตรียมการปลดเกษียณเครือข่าย LTE ในปี สองพันยี่สิบแปด เพื่อทุ่มแบนด์วิดท์ให้กับเครือข่าย ห้า จี Standalone ห้า จี SA การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปและผู้ให้บริการเครือข่ายต้องการที่จะเติบโตและปรับปรุงเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับยุคใหม่ ก่อนที่เราจะลงลึกลงเอยเข้าไปยังรายละเอียดของแผนนี้ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือคุณเคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากหรือไม่ การเปลี่ยนเครือข่ายจาก สี่ จี เป็น ห้า จี อาจจะดูเหมือนเรื่องง่ายๆ แต่มันมีผลกระทบต่อการใช้งานของเราเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเราเข้าถึงยุค ห้า จี แล้วมันก็มีข้อดีและข้อเสียของตัวเอง การเปลี่ยนเครือข่ายเหล่านี้มักจะมีผลกระทบต่อการใช้งานของเรา และเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ในโลกของเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือ แต่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ T-Mobile กำลังเตรียมการปลดเกษียณเครือข่าย LTE ในปี สองพันยี่สิบแปด เพื่อทุ่มแบนด์วิดท์ให้กับเครือข่าย ห้า จี Standalone ห้า จี SA ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อผู้ใช้งานทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกการปลดเกษียณนี้มีเป้าหมายให้เครือข่าย LTE มีช่องสัญญาณเพียงหนึ่งช่องความกว้าง ห้า เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น ซึ่งจะส่งผลให้เกิดปัญหาคอขวดในการใช้งานสำหรับอุปกรณ์ที่รองรับเพียง LTE หรือ ห้า จี SA ในยุคแรกๆ แต่ที่น่าสนใจคือ T-Mobile มุ่งเน้นให้ลูกค้าองค์กรเปิดใช้งานผลิตภัณฑ์ที่รองรับ ห้า จี Standalone เป็นหลักตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปและภายในปี สองพันสามสิบห้า เป็นกำหนดเส้นตายสุดท้ายที่ T-Mobile จะยังคงเปิดช่องสัญญาณ LTE ห้า เมกะเฮิรตซ์ช่องเดียวไว้ก่อนที่จะยุติการให้บริการ LTE ทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกระทบต่อผู้ใช้งานทั่วไปและอุปกรณ์เก่า ซึ่งสมาร์ทโฟน ห้า จี รุ่นปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ หลายรุ่นยังใช้ LTE ในการโทร VoLTE เนื่องจากยังไม่ได้รองรับ ห้า จี Standalone วี โอ เอ็น ดังนั้นผู้ใช้กลุ่มนี้จึงควรพิจารณาอัปเกรดอุปกรณ์ภายใน ยี่สิบสี่ เดือนข้างหน้า การใช้งาน LTE ในช่วงหลังปี สองพันยี่สิบแปด จะเสื่อมลงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากมีแบนด์วิดท์จำกัดคล้ายกับประสบการณ์การใช้เครือข่าย สอง จี สาม จี ก่อนการปิดตัว แต่ก็มีข้อดีที่เครือข่าย ห้า จี จะเป็นเครือข่ายที่มีความเร็วและความเสถียรมากขึ้น แต่นี่เป็นเรื่องที่คุณควรรู้ว่าการเปลี่ยนลูกค้าออกจากเครือข่ายเก่าต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก จึงมีความเป็นไปได้ว่ากำหนดเวลาที่ T-Mobile วางไว้อาจมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคต แต่ทิศทางของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมโลกสู่ยุค ห้า จี นั้นถือว่าชัดเจนที่สุด คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อการใช้งานของคุณอย่างไร มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปันกับเรา มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือในยุคใหม่นี้ด้วยกัน